หลังนะคะ เสร็จแล้วด้านหลังไปด้านข้าง อันนี้ก็เป็นประตูเว้นไว้ด้านนี้เว้นไว้แค่สองเมตรห้าสิบนะคะ อันนี้ก็ชิดต้นไม้เลยนะคะแนวของเรานะคะ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ต้น ยางนาต้นใหญ่นะคะ อันนี้ก็ เสร็จแล้วด้านข้าง ด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้ว สวยงามแล้ว สวยงามสวยงาม อันนี้ต้นไม้ ที่จะไปทางด้านหน้า อันนี้ต้นมะเฟืองนะคะต้นมะเฟืองเอามาปลูกตรงนี้นะ ต้นมะเฟือง แล้วก็มะพร้าว สองต้น มาปลูกตรงลุ่มตรงนี้ เนี่ยต้นมะพร้าวตรงนี้นะคะ ด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ห่างจากต้นไม้ใหญ่ประมาณ เมตรครึ่งนะคะต้นไม้ใหญ่ทางด้านหน้า เสร็จเรียบร้อย